3 เหตุผลทำไมทำคลิปสวยแล้วไม่มีคนดู ข้อ 1 คุณแน่ใจหรือยังว่าคลิปสวยจริงนะคะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าคลิปของเราสวย แต่สวยสำหรับคนอื่นแล้วหรือยังนะคะ แต่อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่าคลิปของคุณเนี่ยมันสวยแล้วโอเค ข้อ 2 แล้วแคปชั่นล่ะ หรือว่าพาดหัวเนี่ยมันดึงดูดคนแล้วหรือยัง ตัวอย่างเช่น หนังสือพิมพ์ ถ้าวันนี้เราจะอ่านหนังสือพิมพ์ก่อนที่เราจะเปิดเข้าไปข้างในเนี่ย เราจะต้องอ่านพาดหัวก่อนใช่ไหมคะ มันจะมีพาดหัวที่แบบตัวใหญ่ๆเลยรุนแรงมากเลยโหอันนี้น่าสนใจมากเลย จากนั้นเราถึงจะเปิดเข้าไปข้างในถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปสวยแล้วพาดหัวต้องโดนด้วยนะคะ หรือว่าแคปชั่นเนี่ยต้องโดนพอแคปชั่นโดนแล้วข้อ 3 คอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วหรือยังนะคะ มันตอบโจทย์คนที่เข้ามาดูแล้วหรือยัง บางทีเขาเฮ้ยพาดหัวก็ดีคลิปวิดีโอก็สวย แต่พอกดเข้าไปดูมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ไม่สามารถแก้ปัญหาหรือว่าช่วยอะไรได้เลยนะคะ แบบนี้คนก็ไม่ไปต่อเขาก็ไม่ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูซิว่าคุณมีครบทั้ง 3 ข้อแล้วหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสวยนะคะแคปชั่นโดนคอนเทนต์เด่นนะคะ ถ้า 3 ข้อนี้คุณมีแล้ว คุณได้ไปต่อแน่นอน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ให้ครูแหม่มด้วยนะคะ ครูแหม่มสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ